ทีมชาติญี่ปุ่นวางมิโตมะ วาตารุเอนโดนำทัพพร้อมเซอร์ไพรส์เยอรมันสเปนวางเป้าทะลุรอบ 8 ทีมบอลโลกที่กาตาร์ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยคลิปนี้ไปจัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของการแข่งขันฟุตบอลโลกที่ประเทศกาตาร์ที่กำลังจะแข่งขันขึ้นในเร็ววันนี้แล้วนะครับในบอลโลกคนนี้ผมบอกไปแล้วนะครับว่าผมเนี่ยเชียร์ทีมชาติญี่ปุ่นแล้วก็ทีมชาติอังกฤษโดยเฉพาะทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยผมจะโฟกัสเป็นหลักๆเลยจะเอาข่าวสารแล้วก็ preview ก่อนเกมพูดคุยหลังเกมกันเพราะผมเชื่อว่าทีมชาติญี่ปุ่นแล้วก็ทีมชาติไทยของเราเนี่ยมีสายสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับเรามีนักเตะไทยไปค้าแข้งอยู่ในเจลีกญี่ปุ่นมากมายแล้วก็เคยมีโค้ช จากญี่ปุ่นมาทำทีมชาติไทยมาทำสโมสรในเมืองไทยนะครับก็อย่าได้เกาะติดกันนะครับแต่เรื่องราวของการแข่งขันฟุตบอลโลกล่าสุดมีการ confirm ออกมาจากสื่อหลายสำนักนะครับคนไทยจะได้ดูฟุตบอลโลกแน่นอนนะครับค่าลิขสิทธิ์ที่เขาบอกว่ามันประมาณ 1,100 ล้านเนี่ยน่าจะไม่เป็นปัญหานะครับก็มีกสทช 600 ล้านทู300 ล้านไทยเบฟ100 ล้านปตท100 ล้านและน่าจะมีเจ้าอื่นๆอีกนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าสุดท้ายแล้วลิขสิทธิ์เนี่ยมัน 1,600 ล้านหรือ 1,100 ล้านกันแน่แต่ตอนนี้มีการ confirm ออกมาว่ายังไงซะคนไทยก็ได้ดูฟุตบอลโลกแน่นอนตั้งแต่เริ่มยังไงก็ติดตามนะครับอ่ะมาพูดถึงเรื่องราวของทีมชาติญี่ปุ่นกันหน่อยนะครับกับการแข่งขันฟุตบอลโลกในครั้งนี้บอกเลยว่านี่เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยเขาตั้งเป้าเอาไว้มากๆนะครับว่าปีนี้เนี่ยเขาอยากจะเห็นญี่ปุ่นผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายให้ได้หลังจากเมื่อ 4 ปีที่แล้วเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมแต่ก็ไปตกรอบด้วยการเจอกับทีมชาติเบลเยียมตอนนั้นเนี่ยญี่ปุ่น ต้องบอกว่าไม่เก๋าครับนำก่อนแต่สุดท้ายก็แพ้ แต่ในบอลโลกครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นปีที่ยากของทีมชาติญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับเพราะพวกเขาเนี่ยอยู่ใน Group of Death นะครับอยู่ร่วมกลุ่มกับเยอรมันสเปนแล้วก็คอสตาริกาโอ้โหลูกทีมของฮาจิเมะโมริยาสึพอจับฉลากออกมาเนี่ยโอ้โหก็เรียกได้ว่าก็น่าตึงเหมือนกันเพราะ เป้าหมายกับรอบ 8 ทีมแต่รอบแบ่งกลุ่มเจอแต่ทีมใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวไปดูประกาศเบอร์เสื้อทีมชาติญี่ปุ่นกันหน่อยว่านักเตะคนไหนใส่เบอร์ไหนกันบ้างนะครับ ผู้รักษาประตูญี่ปุ่นชุดนี้เรียกมา3คนด้วยกัน หมายเลข1เนี่ยเป็นเอจิคาวาชิมะนะครับหมายเลข12เป็นจุยจิกอนดะแล้วก็หมายเลข23เป็นดานิเอลชมิดนะครับแนวรับของทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยหมายเลข5นะครับเป็นยูโตะนากาโตโมะหมายเลข22มายะโยชิดะหมายเลข19ฮิโรกิซากาอินะครับหมายเลข3โชโกะทานิกุจิหมายเลข2มิกิยามาเนะหมายเลข4โคอิตาคุระแล้วก็หมายเลข16นะครับเป็นทาเคโรโทมิยาสึแล้วก็หมายเลข26นะครับฮิโรกิอิโตะนะขณะที่ทางฝั่งของแดนกลางเนี่ยหมายเลข7นะครับเป็นกาคุชิบาสกิหมายเลข6นะครับวาตารุเอนโด หมายเลข 14 จุนยะอิโตะนะครับหมายเลข 18 ทาคุมะอาซาโนะหมายเลข 10 เป็นทาคุมิมินามิโนะนะครับ13 เป็นฮิเดมาสะโมริตะ15 เป็นไดจิคามาดะ24 เป็นยูกิโซมะอันนี้ในแนวรุกแล้วนะครับแล้วก็หมายเลข 9 เป็นคาโอรุมิโตมะหมายเลข 25 ครับไดเซนมาเอดะหมายเลข 8 และสึโดอันหมายเลข 21 อายาเซอุเอดะแล้วก็หมายเลข 17 เนี่ยเป็นอาโอทานากะนะครับแล้วก็ 11 เป็นทาเคฟุสะคุโบะหมายเลข 20 เป็นชูโตะมาชิโนะนะครับนี่เป็นรายชื่อแล้วก็เบอร์ของทีมชาติญี่ปุ่นที่จะลุยฟุตบอลโลกในคราวนี้นะครับ คือต้องบอกว่าญี่ปุ่นหนนี้เนี่ยเมื่อเทียบกับหนก่อนเนี่ยตัวผู้เล่นต้องบอกว่าหลายๆคนก็ทำผลงานได้ดีกับฟุตบอลยุโรปนะครับก็เป็นชุดยุโรปเพียบเลย แล้วก็โปรแกรมเนี่ยทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยจะลงเล่นบอลโลกเกมแรกในวันที่ 23 พฤศจิกายนนะครับด้วยการพบกับทีมชาติเยอรมันด้วยกันขณะที่ นัดที่2เนี่ย ทีมชาติญี่ปุ่นจะเจอกับคอสตาริกาในวันที่ 27 พฤศจิกายนแล้วก็รอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายเนี่ยญี่ปุ่นจะลงเล่นในวันที่ 1 ธันวาคมนะครับพบกับทีมชาติสเปนนัดเจอเยอรมันเนี่ยแข่ง 2 ทุ่มนัดเจอคอสตาริกา 5 โมงแล้วก็นัดเจอสเปนเนี่ยแข่งขันตี 2นะครับน่าดูมากนะเดี๋ยวไปพูดถึงขุมกำลังของทีมชาติญี่ปุ่นก่อนหน่อยอย่างที่ผมพูดถึงรายชื่อแล้วก็เบอร์เสื้อไปหน่อยญี่ปุ่นชุดนี้มีดีที่แนวรุกนะครับแนวรุกเป็นวัยรุ่นสดใหม่แล้วก็มีความสามารถเฉพาะตัวที่สูงอย่างมากนะครับนำมาโดยคาโอรุมิโตมะเล่นกับไบรตันในพรีเมียร์ลีกอังกฤษช่วงหลังเล่นโคตรดีครับยิงประตูได้ได้รับคำชมว่าเนี่ยจะเป็นเดอะแบกในเกมรุกของทีมชาติญี่ปุ่นความสามารถเฉพาะตัวลากตัดในแถมยิงประตูคมมากในช่วงหลังมิโตมะก็จะเป็นเรียกได้ว่าหัวใจในเกมรุกของทีมชาติญี่ปุ่นชุดนี้ประสานงานกับจุนยะอิโตะ ปีกขวาความเร็วสูงนะครับคนนี้ก็เรียกได้ว่าเล่นทีมชาติญี่ปุ่นทุกครั้งเล่นดีแล้วก็เป็นจิ๊กซอว์คนสำคัญและหนึ่งคนที่ผมให้จับตามองนะไดจิคามาดะจากแฟรงก์เฟิร์ตคนนี้มีข่าวจะไปดอร์ทมุนด์เล่นโคตรดีเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกแล้วก็หน้าเป้าก็ได้คือแนวรุกดีแล้วก็มีไดเซนมาเอดะรัตสึโดอันขณะที่แผนแดนกลางก็ดีนะอย่างที่ผมพูดรายชื่อไปฮาโอโมริตะวาโตรุเอนโดในแข่งโป๊กแต่ปัญหาของทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยคือเรื่องของแนวรับนะครับโดยเฉพาะตำแหน่งแบ็กซ้ายแบ็กขวาที่ต้องบอกว่าโอ้โหใช้ตัวประสบการณ์ที่ช่วงหลังก็ฟอร์มตกลงไปเยอะอย่างยูโตะนากาโตโมะกับฮิโรกิซากาอิ ก็เนี่ยเป็นที่เขาเรียกมานะครับ แล้วก็จะมีโทมิยาสึที่สามารถเล่นได้ อิโตะขณะที่คู่เซนเตอร์ไม่น่าห่วงคู่เซนเตอร์เนี่ยผมมองว่าโคอิตาคุระมายะโยชิดะเนี่ยรวมไปถึงโชโกะทานิกุจิ ยังพอประคองไปได้นะครับแต่ติดปัญหาเดียวทีมชาติญี่ปุ่นชุดนี้นะตัวผู้เล่นน่ะทรัพยากรโคตรดีเลยก็เสียดายที่ไม่เรียกมาก็พวกเคียวโกะฟุรุฮาชิเรโอฮาตาเตะใช่ไหม แต่ก็เนี่ยขุมกำลังชุดนี้โอเค แต่โค้ชของเขาอย่างฮาจิเมะโมริยาสึเมื่อไปเทียบกับโค้ชในกลุ่มเดียวกันเนี่ย เดี๋ยวเขาจะต้องเจอกับฮันซี่ฟลิกของเยอรมันแล้วก็หลุยส์เอริเก้ของสเปนเนี่ยโมริยาสึเป็นรองมากเลยนะครับเห็นได้ชัดว่าสไตล์การคุมทีมของโมริยาสึเขาค่อนข้างกล้าๆกลัวๆซึ่งอันนี้เป็นทัวร์นาเมนต์ตัดสินเรียกได้ว่าอนาคตของโมริยาสึถ้าพาทีมผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมได้มีโอกาสได้คุมทีมชาติญี่ปุ่นต่อแต่ถ้าเกิดไปไม่ถึง เจ้าตัวอาจจะออกจากตำแหน่งและทีมชาติญี่ปุ่นน่าจะไปเอาอังเก้ปอสเตโคกรูมาทำนะครับ พูดถึงโอกาสเข้ารอบของทีมชาติญี่ปุ่นกันหน่อย สำหรับผมนะ เอาจริงๆถือว่าเป็นเรื่องที่พอประกาศ จับฉลากแบ่งสายมาญี่ปุ่นอยู่กลุ่มเดียวกับเยอรมันสเปนคอสตาริกาเนี่ยผมพูดตามตรงว่าโชคร้ายและหนักจริงแต่ในความโชคร้ายมันยังมีความโชคดีอย่างหนึ่งเพราะว่าทั้งเยอรมันและก็สเปนเนี่ย มันไม่ได้เป็นชุดที่แข็งแกร่งเหมือนเมื่อก่อนนะอย่างเยอรมันชุดนี้เมื่อเทียบกับตอนเป็นแชมป์โลกอะตอนปี 2014 ที่บราซิลใช่ปะ ชุดนี้ยังเป็นรองนะเยอรมันชุดนี้เนี่ยโค้ชเก่งมากฮันซี่ฟลิก แต่ปัญหาคือแบ็กซ้ายแบ็กขวาที่ยังไม่ค่อยแบบแข็งแกร่งเท่าไหร่แดนกลางอะดีมีโจโชคริมมิดมีใครกุนโดกันนะฮะแนวรุกเนี่ยมีคายฮาแวร์ตแต่หน้าเป้าเนี่ยเขาใช้เป็นเรียกได้ว่าค่อนข้างนักเตะ no name มาแต่เยอรมันยี่ห้อของเขาเนี่ยทีมเวิร์กดีครับแล้วผมบอกเลยเวลาเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์เนี่ยเยอรมันแข็งโป๊ก แต่มีติดอย่างเดียวคือเรื่องของเกมรับกองหลังที่อาจจะไม่ชัวร์เท่าไหร่เช่นเดียวกับสเปนเนี่ยโตลุกดูดีนะครับโตลุกโอเค แต่ก็ติดเรื่องของปัญหาเกมรับโดยเฉพาะแบ็กสองฝั่งอัสปิอัลบาก็ค่อนข้างอายุเยอะแล้วซึ่งผมมองว่า มันแข็งแกร่งจริงแต่ญี่ปุ่นมีช่องให้เจาะเพราะริมเส้นทีมชาติญี่ปุ่น ดูดีนะคุณเห็นมิโตมะอิโตะเล่นไหมล่ะความเร็วสูงมีบอลจากไดจิคามาดะอีกที่ยิงแถว2ก็ได้เติมเข้าไปในกรอบเขตโทษก็ดีซึ่งผมมองว่าถ้าญี่ปุ่นเล่นแบบไม่ประมาทเล่นแบบ สามารถเรียกฟอร์มเก่งมาได้ผมก็มองว่าสู้ได้สนุกแต่จริงๆนะในมุมมองผมถ้าเกิดญี่ปุ่นอยากจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้เนี่ยพวกเขาต้องมีอย่างน้อยสัก5แต้มด้วยกันนะ เจอเยอรมันกับสเปนเนี่ยญี่ปุ่นอย่างน้อยต้องเก็บให้ได้สัก2แต้ม หรือชนะเกมหนึ่งแพ้เกมหนึ่งผมว่าได้อยู่ ถ้าเกิดชนะเกมหนึ่งแพ้เกมหนึ่งได้มา3แต้มจากการเจอเยอรมันกับสเปนแล้วก็ไปซัดคอสตาริกาได้เป็น6แต้มเฮ้ยผมว่าโอกาสเข้ารอบสูงเลยหรือ5แต้มจากการเสมอเยอรมันกับสเปนแล้วก็ชนะคอสตาริกาผมว่าก็มีโอกาสนะแต่ญี่ปุ่นห้ามแพ้ เลยจริงๆคือเจอคอสตาริกาห้ามแพ้ต้องชนะให้ได้สถานเดียวแล้วก็ไปลุ้นให้สู้กับเยอรมันกับสเปนให้สนุกผมมองว่าญี่ปุ่นมีโอกาสสู้ได้ในโอลิมปิกเจอกับสเปนนักเตะญี่ปุ่นก็สู้ได้สนุกนะครับแต่เจอกับเยอรมันเนี่ยผมมองว่า ญี่ปุ่นเวลาเจอเยอรมันเนี่ย ค่อนข้างยากเพราะว่าบอล สไตล์เยอรมันญี่ปุ่นอาจจะเจอแล้วเหนื่อยเพราะว่าเขามีพวกคายฮาแวตที่เล่นลูกหม่งได้แล้ว ก็บอลเยอรมันเนี่ยค่อนข้างเขี้ยวส่วนบอลสเปนเนี่ยทักษะมาวัดกับญี่ปุ่นเนี่ยสนุกถ้าในมองผมนะผมเชียร์ญี่ปุ่นให้เข้ารอบอยู่แล้ว ผมอยากเห็นทีม ใหญ่และทีมตกรอบไปก่อนด้วยน้ำมือญี่ปุ่น ถ้าถามว่าเยอรมันกับสเปนทีมไหนมีโอกาสเข้ารอบมากกว่าผมมองว่าเยอรมัน ในมุมมองผมนะผมว่าสเปนชุดนี้ความแข็งแกร่ง แล้วก็หลุยส์เอริเก้อาจ จะโดนก็ได้นะในมุมมองผมอ่ะอันนี้มุมมองส่วนตัวผมนะรอดูเพราะว่าผมเชียร์ทีมชาติญี่ปุ่นไงก็ติดตามกันก็ประมาณนี้แหละข้อมูลให้จับตาดูอย่างที่ผมบอกถ้าเกิดให้จัด11ผู้เล่นตัวจริงนะเอาจริงๆเนี่ยทางฝั่งของโมริยาสึเนี่ยถ้าเล่นในเอเชียเนี่ยเขาจะเล่นสไตล์ 4-2-3-1 ได้เขาจะใส่ตัวรุกเพิ่มมา4คน ก็จะเนี่ยอาจจะเป็นมิโตมะคามาดะ คุโบะอิโตะแต่พอไปเล่นในระดับโลกเนี่ยแล้วเจอทีมแบบเนี้ยผมบอกเลยว่า เน้นรัดกุมสุดๆเลยโดยเฉพาะทางฝั่งของโมริยาสึอาจจะได้ระบบการเล่น 4-3-3 คุณผู้ชม ประตูเนี่ย ผมว่าจุยจิกอนดะน่าจะได้ลงนะ ถึงแม้ว่าชิมิสึจะตกชั้นแต่กอนดะนี่เซฟชิบหายเลยผมว่าไปได้ ขณะที่แนวรับเนี่ยผมว่าคู่เซนเตอร์เนี่ยโคอิตาคุระจับคู่กับมายะโยชิดะ ซ้ายเนี่ยน่าจะเอาโทมิยาสึไปเล่น ขวาน่าใช้ความเก๋าของฮิโรกิซากาอินะอันนี้ถ้าเกิดคาดเดาจากโมริยาสึนะจากการจัดตัวผมว่าแผง back four ประมาณนี้ขณะที่แผงมิดฟิลด์3คนเนี่ยแข็งโป๊กเลยถ้าจัดมาจริงๆนะใช้วาตารุเอนโดเล่น แล้วก็มีฮิเดมาสะโมริตะ แล้วก็อาโอทานากะนี่คือ3มิดฟิลด์ที่โมริยาสึใช้ประจำเลยผมว่าได้ใช้ชุดเนี้ยโอเคนะสู้กับสเปนเยอรมันคอสตาริกามาแน่เพราะว่า3คนนี้เล่นยุโรปวาตารุเอนโดเล่นบุนเดสลีกาเยอรมันมานานเป็นกัปตันทีมด้วย ได้อยู่นะลูก3คนผมเลือกเป็นชุดนี้นะจุนยะอิโตะขวาซ้ายมิโตมะหน้าเป้าเป็นไดจิคามาดะเฮ้ยปึกอยู่อ่ะรอดูกันญี่ปุ่นเกมแรกเจอเยอรมัน 23 พฤศจิกายน 2 ทุ่มติดตามและดูกันว่าทีมชาติญี่ปุ่นจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับเพื่อนๆว่าทีมชาติญี่ปุ่นจะผลงานดีและจะผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายได้หรือเปล่า คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับใน channel ต้องซุย ก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เดี๋ยวจะมาคุยเรื่องราวของฟุตบอลโลกกันอยู่ตลอดในช่วงบอลโลกตามกระแสหน่อย คลิปนี้ไปก่อน สวัสดีครับ